สวัสดีครับ ผมกฎเดชประยูรเป็นตัวแทนจากกลุ่มคนเอาถ่านนะครับ จากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ชุมชนพี่มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่าตอนแรกเราทำเป็นถ่านหุงต้ม ธรรมดา แต่ตอนนี้ที่เราเริ่มมาก็คือมีน้ำส้มควันไม้ก่อนอันดับแรกเลย นะครับน้ำส้มควันไม้ พออันดับที่2พอเราเผาไปแล้วเนี่ยเราก็ไปได้เรียนรู้ สบู่ถ่านเนี่ย มันก็จะ เป็นผลผลิตอันที่2ต่อจากน้ำส้มควันไม้
พี่อยากจะให้ทางมหาลัยรังสิตกับธนาคารออมสินมาช่วยชุมชนพี่ในด้านใดบ้างครับ
อันดับหนึ่งเลยเนาะ ถ้าจะมาช่วยก่อนก็คือทำแพคเกจจิ้ง ในตัวของสบู่กับน้ำส้มควันไม้ ให้มันน่าซื้อหน่อย วางเนาะแต่เราด้วยที่ว่าเราไม่มีงบประมาณ หรือเราไม่มีความรู้ในเรื่องการพัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์นี้ก็อาจจะต้องพึ่ง2ทางนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยรังสิตกับทางออมสินทางออมสินเนาะมาช่วยดูแลตรงนี้
มาดูอย่างแรกครับคือ รายได้จากการขายผักเท่าไหร่ครับประมาณ
วัน
วันหนึ่งเป็นวันนะครับเป็นวัน
ประมาณนั้น
ประมาณเนาะประมาณเนาะ
วันนี้ พี่ชื่ออะไรครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่หนูหรืออมรรัตน์สุขเจริญค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
ทำ อ๋อวันนี้จะมาทำ สบู่ถ่านไม้ไผ่ที่เผาจากถ่านไม้ไผ่
สำหรับโครงการนี้นะครับ พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการไปลงชุมชนวิสาหกิจตำบลวิหารแดงนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นชุมชนคนเอาถ่านนะครับ ซึ่งชุมชนคนเอาถ่านนี้ จะพัฒนาเกี่ยวกับ อะไรก็ได้ที่เป็น ที่มาจากถ่านนะครับ แต่ว่าที่ดังๆเลยเนี่ยจะเป็นสบู่นะครับ ซึ่งสบู่เนี่ย ตอนแรกอ่ะจะเป็นแพ็กเกจเก่านะครับ ซึ่งแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้
ตัวแพ็กเกจเก่าของทางชุมชนจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากที่เราได้ดู เราได้มีการกลับมาทำแบบสำรวจ เพื่อที่จะสำรวจเกี่ยวกับตัวกล่องรูปแบบทรงของกล่อง หรือว่าตัวทรงของสบู่ แล้วก็รวมถึงกลิ่นของสบู่นะคะ ว่าคนทั่วไปเนี่ยมีความรู้สึกชอบอะไรมากที่สุดค่ะ
ครับสำหรับผลสำรวจที่ออกมานะครับ นี่ครับรูปทรงที่คนชอบที่สุดนะครับ จะเป็นรูปทรงกลมนะครับ ซึ่งรูปทรงกลมเนี่ยจะใช้ได้ง่าย แล้วก็สะดวกต่อการอาบน้ำมากเลยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พอทำแบบทดสอบเสร็จปุ๊บพัฒนาแพ็กเกจ และแพ็กเกจที่เราได้พัฒนานะครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ กล่อง ออกสีดำๆแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันต่างกับอันเก่านะครับ
วันนี้เราจะมาลองทำสบู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ทำการต้มสบู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ก่อนเทลงแม่พิมพ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการใส่กลิ่น ซึ่งวันนี้มีทั้งหมด 4 กลิ่นนะครับ ว่าจะมีดอกมะลิ มีโกจิเบอร์รี่ มีดอกทิวลิป แล้วก็ซากุระนะครับ แต่ตอนนี้ที่เราจะเลือกมาก็คือดอกซากุระนะครับ กลิ่นซากุระนี่นะครับ นี่แล้วเราก็ ใส่เข้าไปขั้นตอนขั้นสุดท้าย ก็อยากจะสอบถามพี่นาวินนะครับ หลังจากที่พวกเรามหาลัยรังสิตนะครับ ร่วมกับโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับ ได้เข้ามาพัฒนากิจกรรมและเสริมสร้างภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ พี่นาวินรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะทำงานจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่ร่วมกับธนาคารออมสินนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเอาถ่านในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงแม้กระทั่งทำเรื่องระบบบัญชีนะครับแล้วก็มาปรับปรุงในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้สมบูรณ์มากขึ้นเป็นพรีเมียมมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าตัวสินค้าตัวนี้จะสามารถต่อยอดได้กับคนในชุมชนทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ